สวัสดีค่ะท่านผู้เข้าอบรม ขอต้อนรับเข้าสู่บทเรียนที่ 1 เรียนรู้หลักการเขียนที่ดี หลักการเขียนที่ดีเป็นอย่างไรกันนะ คงเป็นคำถามที่นักเขียนทุกคนค้นหาไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือมือเก่า หลักการเขียนที่ดี ต้องคำนึงถึงหลายแง่มุมเพื่อให้การสื่อสารชัดเจนน่าสนใจและมีประสิทธิภาพมากที่สุด โดยรายละเอียดที่ควรใส่ใจมีดังนี้ 1. ความชัดเจนและกระชับ ความชัดเจนเน้นการสื่อความหมายที่ชัดเจน โดยหลีกเลี่ยงการใช้คำที่อาจก่อให้เกิดความสับสนหรือความเข้าใจผิด เขียนประโยคให้ตรงประเด็นและแสดงเจตนาที่ชัดเจน ความกระชับลดการใช้คำที่ไม่จำเป็น ตัดคำซ้ำซ้อนหรือประโยคที่ยืดยาวเกินไป เพื่อให้เนื้อหากระชับและไม่ซับซ้อน 2. โครงสร้างที่เป็นระบบ เริ่มต้นด้วย บทนำ เป็นการนำเสนอประเด็นสำคัญที่คุณจะพูดถึงพร้อมแสดงเจตนารมณ์หรือวัตถุประสงค์ของการเขียน ทำให้ผู้อ่านเข้าใจสิ่งที่กำลังจะได้รับ เนื้อหา ขยายความประเด็นในบทนำโดยแบ่งเป็นหัวข้อย่อยๆ จัดลำดับความสำคัญของข้อมูลหรือประเด็น ตามความเหมาะสม 3. การใช้ภาษาที่เหมาะสม ควรเลือกใช้คำที่เหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมาย ถ้าผู้อ่านเป็นบุคคลทั่วไปหรือผู้ที่ไม่มีพื้นฐานในเรื่องที่เขียน ควรหลีกเลี่ยงศัพท์เทคนิคหรือภาษาเฉพาะที่ยากเกินไป ถ้าผู้อ่านเป็นผู้เชี่ยวชาญควรใช้คำที่มีความเฉพาะทางหรือศัพท์เทคนิคที่เหมาะสมเพื่อสร้างความเชื่อมั่นในเนื้อหา 4. การอ้างอิงข้อมูลที่ถูกต้อง การเขียนโดยใช้ข้อมูลที่ถูกต้องและเชื่อถือได้จะช่วยให้เนื้อหามีน้ำหนักมากขึ้น การอ้างอิงข้อมูลที่ถูกต้องจากแหล่งที่เชื่อถือได้ เช่น บทความวิชาการ งานวิจัย หรือสถิติจากหน่วยงานที่น่าเชื่อถือจะทำให้ผู้อ่านเกิดความมั่นใจในเนื้อหา 5. การเล่าเรื่องที่มีความเป็นธรรมชาติ การเขียนที่ดีควรมีการเชื่อมโยงประเด็นและข้อคิดเห็นในลักษณะที่ต่อเนื่อง โดยอาจใช้ตัวเชื่อมระหว่างย่อหน้าเช่น ต่อมา นอกจากนี้ หรือ ในทางกลับกัน เพื่อให้การอ่านลื่นไหลและไม่ขัดแย้งกับประเด็นก่อนหน้า 6. การตรวจทานและปรับปรุงงานเขียน การเขียนครั้งแรกอาจไม่สมบูรณ์แบบ การตรวจทานช่วยให้คุณสามารถปรับแก้จุดที่ยังไม่ชัดเจนหรือแก้ไขข้อผิดพลาดทางไวยากรณ์และการสะกดคำได้ นอกจากการตรวจสอบด้วยตนเองแล้ว อาจใช้โปรแกรมตรวจไวยากรณ์หรือให้บุคคลอื่นอ่านเพื่อช่วยให้เห็นมุมมองที่ต่างออกไป 7. การดึงดูดความสนใจของผู้อ่าน การเริ่มต้นเรื่องด้วยประเด็นที่น่าสนใจ เช่น การตั้งคำถามที่ท้าทายหรือการเล่าถึงเหตุการณ์จริงที่น่าตื่นเต้น จะทำให้ผู้อ่านอยากติดตามเนื้อหาต่อไป ใช้เรื่องราวหรือกรณีตัวอย่างเพื่อสนับสนุนแนวคิดหรือข้อมูลที่เขียน ทำให้เนื้อหาดูใกล้ชิดกับผู้อ่านและเข้าใจง่ายขึ้น 8. หลีกเลี่ยงการใช้คำหรือประโยคซ้ำซ้อน การใช้คำหรือประโยคซ้ำกันบ่อยๆ อาจทำให้เนื้อหาดูน่าเบื่อและไม่เป็นระเบียบ พยายามใช้คำหรือประโยคที่ต่างกันแต่ยังคงสื่อความหมายเดียวกันเพื่อรักษาความสดใหม่ของเนื้อหา ในท้ายของบทเรียนนี้ อาจารย์พันทิตได้บอกเคล็ดลับในการฝึกฝนทักษะการเขียนไว้ว่า การเขียนเป็นทักษะที่พัฒนาได้ หากทำการฝึกฝนบ่อยครั้งและทำการตรวจทานอย่างละเอียด ก็จะช่วยให้คุณเขียนได้อย่างชัดเจนมีประสิทธิภาพและตรงตามวัตถุประสงค์มากยิ่งขึ้น บทเรียนที่ 1 ก็ได้จบลงแล้วนะคะ หวังว่าผู้อบรมคงจะเข้าใจถึงหลักการเขียนที่ดีและนำไปฝึกฝนเพื่อเป็นพื้นฐานของนักเขียนมืออาชีพต่อไป เราไปสู่บทเรียนถัดไปกันเลยค่ะ